สวัสดีครับนำผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับเป็นเกมนัดที่ 24 ของฤดูกาลแล้วนะครับในวันนี้ครับจะได้ติดตามชมเกมคู่ระหว่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับพบกับชลบุรี FC ครับ
เชียงรายยูไนเต็ดครับเจ้าบ้านอยู่อันดับที่8นะครับส่วนทีมเยือนชลบุรี FC ครับอยู่อันดับที่11ครับกลับมาดูรายชื่อ11ตัวผู้เล่นของเจ้าบ้านสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดกันก่อนนะครับมาในระบบ 3-4-3 นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนชลบุรี FC วันนี้ก็มาลุยเช่นเดียวกันครับมาในระบบ 4-3-3 ครับ
เกมครึ่งเวลาแรกที่สิงห์สเตเดียมเริ่มแล้วครับเจ้าถิ่นในชุดสีส้มกางเกงสีดำนะครับ บุกจากซ้ายไปขวา ฝากไปที่นพนนท์ เปิดต่อมาเอเลียนโดรข้ามหลอกแล้วทำชิ่งกันลูกนี้เข้าขวากดเบาเกินไปครับโอ้โหจังหวะทำชิ่งกับพานุพงศ์นะครับถือว่าทำได้ดีครับแต่ว่ามาแป๊กในจังหวะยิงครับเอเลียนโดรกอนซาก้า ข้างหน้ามีเอกนิตครับส่วนบิวยังวิ่งประคองอยู่นะครับ เปิดมาลูกนี้อ้าวบิวหลุดเลยครับบิวแตะมาแล้วลูกนี้ไหลแล้วก็โชติพัฒน์แต่งเข้าซ้ายจริงลูกนี้
โอ้โห
เรียบร้อยครับ1-0โอ้โหแต่กว่าจะเข้านี่ลุ้นนั่นนะจังหวะของบิวโรซีมาครับสุดท้ายมาจบงานที่โชติพัฒน์พุ่มแก้วครับ19 นาทีเชียงรายขึ้นนำแล้ว 1-0 ครับเล่นกันแค่ไม่กี่จังหวะครับ
เนี่ยครับ
ต้องชมเฟลิเป้ครับจ่ายตัดมาแล้วก็ดูจังหวะหลอกของบิวแล้วใจกว้างครับไหลโชติพัฒน์ก็ใจเย็นเหลือเกินครับแต่เข้าซ้ายติดปลายมือชนินแต่บอลก็ยังพอจะแรงเข้าประตูครับเป็น
โอ้โห
1-0 ครับ
นี่ครับจังหวะนี้จ่ายทะลุมา4คนเลยครับบิวดึงจังหวะมาหลอกจะยิงไม่ยิงครับจ่ายมาโชติพัฒน์หลอกหนึ่งจังหวะด้วยขวาแล้วมายิงด้วยเท้าซ้ายครับพยายามที่จะปัดแล้วนะครับชนินแต่ว่าบอลยังแรงเข้าประตูได้ครับดูครับโยกหลบแนวรับถลำไปหมดเลยแล้วจังหวะนี้ครับ
เอลิอันโดร ให้สิริโชคลองยิงเลยครับลูกนี้ ต้องปัดทิ้งออกไปก่อนครับจังหวะเซฟของสลานนท์อนุอินครับวรชิตครับเปิดมาลูกนี้ได้โขกแล้วก็ตีเสมอ
โอ้ โห
1-1จากเอลิอันโดรครับนาทีที่38ครับชลบุรีตีเสมอเชียงรายได้แล้วครับ
โอ้โหยิง2ประตูติดต่อกันแล้วนะครับเกมที่แล้วยิงโทษให้กับชลบุรีด้วยครับเอาชนะสุพรรณบุรีไป4-1
ก็เป็นจังหวะอันตรายของชลบุรีนะครับ ตัวประกบนี่ไม่ขึ้นนะครับ และยืนประกบอยู่กับเฟลิเป้ครับเฟลิเป้ไปดันอย่างเดียวนะครับ
โอ้โห
ไปกดดันแต่ว่าไม่ยอมเทคนะครับทำให้เอเลียนโดรซึ่งตัวใหญ่กว่าครับ
ครับ เอกนิษฐ์จะเป็นคนเปิดนะครับ
เอกนิษฐ์ครับเปิดไปลูกนี้เสาสองหม่งได้แต่ว่าก็ไม่ดีครับจังหวะเติมเกมของบินเนอร์เอลิเก้นะครับแล้วผู้ตัดสินครับคุณธิติชัยนวลจันทร์นะครับกระเป๋าจบเกม 4-5 นาทีแรกที่สิงห์สเตเดียมครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดกับชลบุรี FC เสมอกันอยู่1-1ครับครึ่งหลังครับชลบุรีครับเปลี่ยนมาบุกจากซ้ายไปขวา ข้ามหลอกแล้วครับถึงเศรษฐวุฒิด้วย เศรษฐวุฒิให้มานพนนท์เปิดเร็วเลยครับเสา2แล้วก็วิ่งมามงลูกนี้เรียบร้อยครับแซงนำ2-1ครับ แนวรับของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับ ประกบตัวพลาดครับเล่นมาไม่ถึงนาทีครับชลบุรีบุกมานำเชียงราย 2-1 ครับ
ดูครับจังหวะเปิดตรงนี้ได้ดีมากเลยครับนพนนท์แล้วจังหวะเทคตัวขึ้นโหม่งนะครับโอ้ไม่มีใครตามประกบมาด้านหลังครับพยายามถอยที่จะไปช่วยครับจังหวะนี้สุดท้ายนี่ก็มาถึงศีรษะของเอลิอันโดก่อนแล้วนะครับ
คือทางฝั่งเชียงรายพลาดกันเองครับเพราะตัวประกบเนี่ยเป็นโชติพัฒน์ซึ่งรูปร่างเล็กครับ3เซนเตอร์ฮาฟเนี่ยเทมาเสาแรกหมดนะครับแล้วโชติพัฒน์จะไปสู้อะไรกับเอลิอันโดครับเรียบร้อยเลยครับ
ดู ครับ ครับ เอาครับมาลุ้นลูกเตะมุมของสิงห์เชียงรายครับสุริยาสิงห์มุ้ยจะเป็นคนเปิดเข้ามาครับส่งสัญญาณให้เพื่อนแล้วครับ
สุริยาครับปั่นมาจังหวะนี้บอลอ้าวแม่ฟ้องโดนแขนครับแล้วผู้ตัดสินเป่าจุดโทษครับ บอลไปโดนแขนผู้เล่นของชลบุรีในกรอบเขตโทษนะครับ บิวกับชนินครับ วิ่งมาเท้าขวาแล้วก็ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับเดาใจถูกแต่ว่าไปไม่ทันบอลครับบิวครับตีเสมอให้กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับ
ดูจังหวะยิงครับของบิโรชมาในชนินนี้พยายามพุ่งไปแล้วครับแต่ว่าไปไม่ถึงครับเนี่ยไปถูกทางแล้วครับแต่ว่าปัดไม่ถึงครับ
จริงๆฤดูกาลนี้ บิวเองก็มีช่วงที่จุดโทษไม่เข้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าลูกนี้ก็น่าจะชัวร์ครับ โชจีฮุนไหลมาสนุกรานอ้าวโดนแซะแล้วได้เป็นฟรีคิกครับจังหวะฟาวล์ของนพนนท์คัชพลายุกครับ ลูกที่ 5 ในเกมนี้ครับจะมาหรือเปล่า เอาครับลุ้นขึ้นนำอีกครั้งครับสุริยาข้ามหลอกแล้วโชจีฮุนซัดลูกนี้ปัดแล้วซับเรียบร้อยสิครับโอ้โหแต่เดี๋ยวต้องดูล้ำหน้าหรือเปล่า ไม่มีธงล้ำหน้าด้วยครับโอ้โห กลายเป็นว่าชนินครับปัดมาแล้วก็ตั้งบอลให้กับสลาวุธอินแป้นครับโขกเข้าไปเหน่งๆเลยครับ
ดูครับจากลูกฟรีคิกของโชมนี้ ยิงได้ดีมากนะครับแต่ว่าจังหวะนี้ไม่กล้ารับนะครับชนินปัดออกมาแล้วมาเข้าทางสราวุธอินแป้นยืนตรงนั้นพอดีครับ
เอเลียนโดรครับให้เบิ้ลมาลูกนี้เอาแล้วครับมีโอกาสครับบอลที่ชานรงค์ไหลมาแล้วก็ได้ยิงแป้วสกัดเข้ากอตัวเองครับโอ้ไม่น่าเชื่อครับ
โอ้ โห
จังหวะความผิดพลาดของสุริยาสิงห์มุ้ยครับเจตนาจะสกัดแต่ว่ากลายเป็นจิ้มเปลี่ยนทางเข้าโกตัวเองเฉยเลยครับตอนนี้ตีเสมอ 3-3 นาที 78 ครับมาที่สมคิดชำนาญศิลป์ครับ สมคิดเจอกับนพนนท์ สมคิดเอายังไปต่อมีชานรงค์มาช่วยครับสมคิดเอาพลิกหนีไม่ได้สมคิดจริงลูกที่เสาแรกเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
แซงนำ4-3ครับเกิดอะไรขึ้นที่สิงห์สเตเดียมครับสมคิดชำนาญศิลป์นาที 91 ครับ
โอ้โหนี่ถูกโฉลกกับชลบุรีมากครับสมคิดชำนาญศิลป์ประตูแรกที่เขาทำได้ในฤดูกาลนี้ในการยิงชลบุรีนะครับในเกมที่ไปเยือนชลบุรีวันนี้มายิงประตูแซงขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฤดูกาลทั้งซีซั่นยิง2ลูกครับยิงชลบุรีไปกลับแล้วดูลูกนี้ชาญณรงค์พลาดนพดลก็พลาดครับปล่อยให้หมุนแล้วขวาอูชนินเองก็ทิ้งที่ว่างตรงเสาแรกไว้พอสมควรเลยครับแล้วสมคิดก็ยิงแม่นด้วยครับมุมก็มีแค่ตรงนั้นนะครับยิงได้ดีมากครับเท้าขวาครับ
โอ้โห ครับ โอ้โหดูครับจังหวะนี้ดูครับจังหวะม้วนตัวกลับมาครับสมคิดชำนาญศิลป์ชาญณรงค์ปล่อยครับแล้วก็นพนนท์ก็ปล่อยไม่ตามครับแล้วปล่อยจังหวะนี้สมคิดม้วนตัวกลับมายิงด้วยเท้าขวาครับบอลพุ่งเข้าประตูเรียบร้อยเลยครับชนินปัดไม่ทันแล้วครับตอนนี้ผู้ตัดสิน จะทดเวลายังไงครับไม่ทดแล้วครับ
ก็4-3ครับเกมที่สิงห์สเตเดียมครับเป็นสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับเฉือนชนะชลบุรี FC ไปนะครับ